คำว่าโพธิญาณหมายถึงอะไร และทำไมเสื้อรุ่นที่หลวงปู่ดูท่านสื่อสัมผัสให้ทำออกมาเนี่ยต้องเป็นสีขาว เพราะว่าสีขาวเป็นสีที่สื่อพลังงานดีๆผ่านได้ง่าย ท่านสื่อกระแสบอกแบบนั้นค่ะ และโพธิญาณหมายถึงอะไร วันนี้มาฟังความหมายไปพร้อมๆกันกับท่านญาติธรรมอีกท่านหนึ่งค่ะ ที่ท่านมีความสนใจในเรื่องของเสื้อแล้วก็รูปลักษณ์ของหลวงปู่ดู ให้เกียรติโทรเข้ามาทักถามพี่นิตตี้ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องธรรมะค่ะ วันนี้ก็มาฟังไปพร้อมๆกันหากมีการพูดแทรกหรืออะไรต่างๆ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ นิตตี้ จิตสัมผัสค่ะ ช่องนี้เป็นช่องที่เรานำเสนอทางด้านความเชื่อความศรัทธา สิ่งลี้ลับโลกวิญญาณ ประสบการณ์ที่เราได้พบเจอ และประสบการณ์จากการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิคำว่าโพธิญาณหมายถึงอะไร ทำไมเราจึงมีเสื้อรุ่นนี้ออกมา เพราะว่าคำว่าโพธิญาณหมายถึง
พูดอีกสิอืม
ความรู้ในการที่เราจะตรัสรู้ คือความรู้ที่ทำให้เราได้รู้สำหรับบุคคลที่มุ่งมั่นที่จะไปบรรลุถึงโพธิญาณหรือว่าตรัสรู้ที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตข้างหน้า หรือผู้ที่กำลังบำเพ็ญบารมีธรรม
อืม
ดังนั้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสายไหนสายนู้นสายนี้สายนั้น ไม่ต้องไปสนใจให้เราสนใจสายโพธิญาณเท่านั้น หลวงปู่ย้ำเตือน เออ
อืม
นี่แหละ
สาธุ
สาธุค่ะ เพราะว่าเสื้อที่เราใส่ก็คือให้ใส่เนี่ยคือหมายถึงว่าให้เราได้ย้ำเตือนตัวเองว่าเราเนี่ยกำลังมีเป้าหมายที่จะไปตรงนั้นนะ
อืม
เรามีเป้าหมายที่จะเดินตามหลวงปู่ไป
อืม
เรารู้เป้าหมายเราแล้ว ฉะนั้นเราต้องเดินตามทางนี้เลย จึงได้ทำเสื้อออกมาเป็น
จ้ะ จ้ะ
รุ่นโพธิญาณจะมาครอบคลุมทั้งหมดเลย ทางด้านการปฏิบัติ
จ้ะ
การได้รับรู้ถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตของเรา
จ้ะ
ได้รับรู้ความจริงในการดำรงชีวิตในแต่ละวันของเรา
จ้ะ
เพื่อให้เราได้มีสติในการที่จะเดินตามรอยหลวงปู่ดู นี่
สาธุ
จึงมาใช้รูปนามของเราในการสร้างบารมี
อืม
โดยที่เราขอบารมีของท่านมานะ
จ้ะ เออขอบารมีท่านมา
เราต้องขอบารมีของท่านมาน้อมมาที่เราเพื่อมาให้เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์สัตว์วิญญาณและโอปาติกะทั้งหลายที่อยู่รอบๆตัวเรา
แม่น
เวลาที่เราออกไปไหนเราก็จะน้อมนึกถึงหลวงปู่ก่อน
จ้ะ
ถ้าถ้าเราสวมเสื้อที่มีรูปลักษณ์หลวงปู่ดู หรือว่าเราสวมพระ หรืออะไรก็ตามที่มีรูปลักษณ์ของหลวงปู่ดูเนี่ย มันก็จะเป็นสื่อ สื่อเพื่อที่จะให้พลังงานของท่านเนี่ยผ่านเราออกไปได้
จ้ะ
เออ เวลาที่เราออกไปเจออะไรต่างๆ โดยที่เรามองไม่เห็นเขาแต่เขามองเห็นเรา พวกนั้นเนี่ยเขาก็จะรับบุญโดยอัตโนมัติ ถ้าเรา
อืม
ถ้าเราภาวนาพระคาถาอยู่ในใจ ในเวลาที่เรานึกได้
อืม
ในช่วงที่เราภาวนาเออนึกถึงหลวงปู่ด้วย
นึกถึงหลวงปู่ด้วยคาถาภาวนาด้วยเนาะ อืมจ้ะ
ใช่ค่ะ มันก็จะผ่านเราออกไป โดยที่เราเนี่ยทำงานง่ายๆ สวมเสื้อหลวงปู่ไปเลยจ้า
เนาะ อุ๊ย หลวงปู่ก็ครอบเราอีกรอบหนึ่ง แล้วก็แผ่ไปยังสิ่งแวดล้อมอีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ เราก็เอาง่ายๆเลยไม่รู้จะพูดยังไงดี เสื้อมีรูปหลวงปู่ เพราะหลวงปู่ทำให้เห็นเป็นรูปลักษณ์ว่าเนี่ยมีหลวงปู่อยู่นะ ถ้าเราไม่ได้ใส่หลวงปู่
จ้ะ
ไม่ได้มีหลวงปู่ท่านก็ครอบเราอยู่แล้ว แต่เรามองไม่เห็นรูปลักษณ์ แต่ถ้าเรามีเสื้อมาก็จะมาเห็นว่า
เออ
อุ้ยหลวงปู่อยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย เออ
อืม
นั่นแหละ เหมือนเป็นเครื่องเตือนสติเราให้มีสติ จะทำอะไรก็อุ้ยหลวงปู่อยู่กับเรานี่หว่า
เออ
<laughs> เออ
<chuckles>
แต่ว่าเสื้อก็ซักได้ทุก
ประมาณนั้น
หลวงปู่ไม่ได้แยกว่าจะต้องนู่นนี่นั่น
ฮะ
แต่ถ้าแยกผ้าขาวหน่อยก็ดี แต่จะซักรวมอะไรท่านไม่ได้ว่า แต่ให้แยกผ้าขาวหน่อย เดี๋ยวมันจะสีกินกัน
อ๋อ อ๋อ ๆ ซักรวมกันก็ไม่ได้เป็นไรใช่ไหม?
ไม่เป็นไรพี่ เอาจะเอาซักรวมกันตากรวมกันก็ไม่เป็นไรค่ะ
อือ
แต่ให้แยกผ้าสีหน่อย
พี่เราจะ อืม อืม ๆเดี๋ยวมันสีตกเนาะอืม
อืม เดี๋ยวมันสีตกมากินกัน ให้แยกผ้าสีหน่อย
โอ้ นี่หลวงปู่ไม่เป็นไรนี่ แบบพี่ก็กลัว พี่ก็แยกกะละมังซักล้าง แยกซักอะไร ซักแยกไปหมดเลย ตั้งแต่ซักยันตากแยกไปหมดเลย <chuckles>
ซักรวม ซักรวมกันได้หมดเลย เรามีผ้าขาว
อืม
สมมติเรามีเสื้อขาวหลายๆตัว เราก็ไปรวมกับเสื้อขาวนั้นได้เลย แล้วก็เอาไปตากรวมไม่ต้องไปแยกราว
อืมๆอือ
ตากรวมได้เลยค่ะ ตากได้เลย
อืม
คือ
จ้ะ
หลวงปู่ท่าน ท่านไม่ให้ลูกหลานลำบากตรงที่ว่าไม่ต้องมาแยกนะ ไม่ต้องมาอะไรนะ เวลาเราใส่แล้วเราก็ทิ้งลงในตะกร้ารวมๆกันได้ก็ไม่เป็นไร
อืม
ท่านก็ได้มาบ้านะ
อืม
ไม่ต้องแยกตะกร้านะลูกอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็ไม่ได้มาบ้าเรานะพี่
เออ ๆ เรา เราชินกับการที่แบบ อุ๊ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาแบบนี้ไม่ได้นะ อะไรประมาณนี้เนาะ ครูบาอาจารย์ อะไรอย่างเงี้ย เออ <chuckles>
ใช่ รวมๆได้เลยค่ะ เพราะว่ามันเราใช้หลายตัวหลายอย่างใช่ไหม เราก็เอามารวมๆกัน แล้วก็เอาไปซักได้เลย อืม
อืม
ไม่ต้องกลัวว่า อุ๊ยจะผิดหรือเปล่า จะอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
หลวงปู่เป็นพระปฏิบัติที่ท่านให้เราปฏิบัติตามแบบง่ายๆ แบบอุ้ยไม่รู้จะพูดยังไงเป็นแบบง่ายๆที่ว่า
<chuckles>
ลูกไม่ต้องมาซีไม่
มันง่ายอีหลี มันมันง่ายแล้วมาชอบตรงที่ว่านั่งสวดมนต์อยู่ที่บ้านไม่ต้องออกไป
ก็ต้อง
ไป ไปอะไรนะ ปฏิบัติธรรมข้างนอกอะ อัน อันจากครอบครัวไปเห็นไหม
เออ อืมอืม
แยกครอบครัวไปนอนไปกินที่อื่น อย่างเงี้ยไหม เนาะ
เออเออเออนั่นแหละ นั่นแหละ
เออ มันมันมันยอดมากเลยนะ
ปฏิบัติแบบง่ายๆให้ ให้ทำง่าย
จริตเลยค่ะใช่เลย อืม
ๆ โดยที่แบบว่า ใช้ชีวิตปกติ สำหรับคลิปนี้ค่ะ พี่นิตตี้ก็ต้องขอลาไปก่อน หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่างไร ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นิตตี้ทำคลิปใหม่ๆ มาให้ชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ